สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับต้อมแบ็คแฮมครับผม วันนี้ก็พามาเที่ยวสวนทุเรียนมูซันคิงนะครับ บ้านยางงามครับผมสวนพี่กิตนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ผมไม่ได้ติดตามประมาณสักเกือบ 2-3 เดือนนะครับ ก็ ใช้ซอยพลัดรู้สึกว่าประมาณ 3 รอบนะครับ มูซันคิงนะครับ เป็นพืชที่ชอบจุลินทรีย์ นะครับ จุลินทรีย์ที่สมบูรณ์ในดินนะครับ วันนี้เราต้องเติมอาหารของจุลินทรีย์ลงในดินเพื่อ กระตุ้น เขาเรียกว่ากระตุ้น การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในพื้นที่ แล้วก็เราก็ใส่จุลินทรีย์ลงในดินเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดเรื่อง ตัวพิชิตดินนะครับ ก็จะเป็นนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ตัว C Point นะครับ ตัวซอยพลัสของบริษัท MV นะครับ ก็ ทุเรียนตั้งแต่ใช้นิซิเพนซอยพลัสแปลงนี้นะครับ ก็มีการต่อยอดตลอดครับผม ก็ นะครับ วันนี้ เราจะมาดูเรื่องธาตุอาหารของ ในซอยพลัสว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ อีกประมาณปี 2 ปีแปลงนี้ก็น่าจะได้ผลผลิตนะครับ เมื่อก่อนรากทุเรียนที่เนี่ยจะไม่เดินเลยนะครับ แต่ที่ตอนนี้รากทุเรียนเดินดีมากนะครับ ก็ นะครับให้ดูนะครับ ก็ปลูกคู่มั่งปลูกต้นเดียวมั่งนะครับ ก็ โดยการเริ่มต้นเขาเรียกว่านะครับ เริ่มจาก เติมแร่ธาตุ ให้กับดินด้วยนิวซีแพลนซอยพลัสนะครับ ตัวนี้เป็นคำตอบทางดินก็คือ เพื่อช่วยกิจกรรม ของจุลินทรีย์ในดินนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน เพราะในซีพอยต์ตัวซอยพลัสนะครับ มีธาตุอาหารทั้งหมด7ตัว อาหารหลักอาหารรอง แล้วก็มีอาหารเสริม ซึ่งซอยพลัสก็มีการผสมประสานเรื่องอาหารนะครับ ในผลิตภัณฑ์ก็จะมีอาหารเสริมอาหารรองให้ยุด้วยนะครับ พวก แมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอนมอลิบดีนัมนะครับ ซึ่งซอยพลัสตัวนี้ก็เมื่อเราใช้ไปแล้วมันสามารถลดกรดของดินได้นะครับ ครับผมก็ หนึ่งก็ปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ แล้วก็เพิ่มประชากรของแบคทีเรียที่ดีในดินนะครับ แล้วก็ เพิ่มแร่ธาตุในดินควบคุม คุณภาพของดินได้ ควบคุมเชื้อโรคในดินได้บางส่วน ก็คือมันจะมีเชื้อราพื้นที่ที่ดี แล้วก็จุลินทรีย์ที่ดีนะครับมาสามารถควบคุมดินได้นะครับ เราต้องส่งเสริมทำให้ดินพื้นที่เนี่ยเขาแข็งแรงนะครับ เพราะดินของเราดีอยู่แล้ว แต่เราต้องปลดล็อกดินตรงนี้ให้ได้นะครับ ผมไม่ได้มาเที่ยวประมาณ 2-3 เดือนกลับมาอีกทีทุเรียนโตมากครับโตผิดปกติเลยเนาะ โตแบบว่าน่าจะติดลูกได้แล้วนะครับ ทีนี้ถามว่านิวซีแพนซอยพลัส นะครับ นิวซีแพนซอยพลัสต่อพืชมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ถ้าทางดินก็คือได้เรื่องจุลินทรีย์อยู่แล้วเรื่องปลดปล่อยนะครับแต่ทางต่อพืชก็คือประโยชน์ของการเพิ่ม จุลินทรีย์หนึ่งก็พอว่าเราเพิ่มจุลินทรีย์เนี่ยพืชจะช่วยให้พืชเนี่ยนะครับ มีคุณสมบัติทางฟิสิกส์เคมีได้ดีขึ้นนะครับก็คือการกินอาหารได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยเพิ่มความการเก็บจุในน้ำก็คือ ช่องดินว่างขึ้น การเก็บออกซิเจนในดินการเพิ่มน้ำในดินได้โดย พืชไม่สามารถเขาเรียกไงนะมันไม่คายน้ำเร็วนะครับดินมันก็สามารถทำให้ อุณหภูมิในดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นดีนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่ม ธาตุอาหารนะครับ เพิ่มการถ่ายเทของอากาศในดินนะครับ สำคัญเราควรใช้กับตัวเอฟซ่า80นะครับของบริษัท MV นะครับเพราะว่าเอฟซ่านี่จะทำให้การแทรกซึมลงดินได้ลึกนะครับ นี่ครับยอดทุเรียนนะครับที่นี่ก็มีการต่อตลอดนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับมูซันคิงใบก็อยู่ประมาณนี้นะครับใบจะไม่โตมากนะครับแล้วก็ให้ดูทรงพุ่มด้านในนะครับว่า ของเขาเนี่ยครับมีการพัฒนาแบบไหนมั่งนะครับวันนี้ก็จะให้ดูด้านในเลยนะครับ ให้ดูด้านในเลยนะครับว่าเนี่ยครับกิ่งต้น จะโตนะครับต้นมันจะทางรากฝอยเขาจะดีครับตรงนี้ครับรากฝอยขยับได้ดีนะครับผม แล้วที่สำคัญก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทางดินนะครับเราควรใช้ควบคู่กับ เนี่ยครับเราควรใช้นะครับก็คือมี C point นะครับตอนนี้ก็คือเอฟซ่านะครับเอฟซ่า80เนี่ยเราควรใช้คู่นะครับใช้คู่กับตัว C point นะครับ เราควรใช้คู่กันนะครับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับตัวนี้ครับใช้คู่กันนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งยิ่งยิ่งไปนะครับเพราะว่าเอฟซ่า80เนี่ยมันเป็นสารเสริมสารนำสารปรับ คือเอฟซ่าเนี่ยมันจะแทรกซึมไปได้เร็วนะครับ ทางใบก็เร็วทางดินก็เร็วนะครับ เพื่อจะทำให้อากาศถ่ายเทลงในดินได้ดีเมื่อเราใช้กับซอยพัดนะครับ ซึ่ง ในซอยพัดตัวนี้มันก็ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะครับมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับซึ่งธาตุอาหารแต่ละตัวนี่มีหน้าที่ของเขา บางคนก็ถามว่ามันมีอะไรบ้าง บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็มีกำมะถันมีเหล็กมีแมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอนมอลิบดีนัมนะครับมีอาหาร7ชนิดด้วยซึ่งในสภาพถ้าเราเติมเต็มตรงนี้มันจะเป็นอาหารของดินนะครับมันจะเป็นอาหารของดินแล้วก็มันจะทำให้ดินสมบูรณ์นะครับแล้วก็มันจะไปลดกรดจากปุ๋ยที่ตกค้างในดินได้สูงนะครับ ทุเรียน เขาเรียกว่าทุเรียนรากนั่ง รากฝอยไม่ขยับ ซอยพัดนี่คือคำตอบนะครับถ้า ทุเรียนที่ฟื้นต้นทุเรียนที่เป็นโรคหรือว่าทุเรียนที่ความเป็นกรดในดินสูงโดยที่เราไม่รู้นะครับ ถ้าเราใช้ซอยพัดนะครับใช้ซอยพัดนะครับ มันก็จะช่วยได้นะครับ ดูพุ่มมาพุ่มมันจะกว้างมากเลย กว้างใหญ่นะครับ พุ่มกว้างครับ คิดว่า ไม่เกินประมาณอีก2 ปีได้ผลผลิตแน่นอนมูซันคิงแปลงนี้ครับ สวนพี่กิตอยู่บ้านยางงามนะครับ วันนี้ก็ขอมาถ่ายทำนะครับ เพราะว่าพี่กิตก็อยู่ภูเก็ตนะครับ เจ้าของสวนแล้วก็มีคนดูแลสวนนะครับ วันนี้ต้อมแบคแฮมก็มาติดตามสวนพี่กิตนะครับ จริงๆก็อยากติดตามสวนทุเรียนหมอนทองเหมือนกันครับ ทางเข้าลำบากวันนี้รถถ้าเข้าไปรถติดแน่นอนครับ เพราะว่าทางมันเป็นโคลนด้วย ก็เลยมาติดตามสวนมูซันคิงก่อนนะครับ วันนี้ต้อมแบคแฮมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ทุกคนต้องพัฒนาดินให้ดีครับ สวัสดีครับ